สวัสดีครับครูมิ้ง ทำไมผมถึงมาเรียนกับครูมิ้งใช่ไหมครับ เพราะครูมิ้งไม่เหมือน ครูคนอื่นที่สอนมาครับ ที่มันให้แตกต่างใช่ไหมครับ ข้อแรกเลย ไม่ต้องซื้อตำราเรียนครับ ข้อที่2ไม่ต้องสอบวัดระดับ ว่าต้องเรียนเลเวลไหน ข้อที่3ไม่ต้องกดดันเวลาเรียน เรียนและชิลๆมีความสุขดีครับ ข้อที่4เรียนเหมือน ยังไงดีอะ เหมือนกลับไปเป็นเด็กอนุบาล เรียนตั้งแต่ A ถึง Z เรียนการออกเสียง เรียนในสิ่งที่เคยผ่านมาแล้ว แต่มันจำไม่ได้ ถึงมาเรียนกับครูมิ้งแล้ว มันใช่ และมันเอาไปใช้ได้จริงๆครับ ผมอยากให้น้อง น้องหรือเพื่อนๆ ที่อยากหาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ ที่ดีๆ ที่เรียนแล้วเอาไปใช้ได้จริง ลองเรียนกับครูมิ้งดูครับ แล้วเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณครับ